ไปยืนตรงนู้นก่อน ไปยืนตรงนู้นให้แม่ถ่ายเร็ว อ่ะ ยิ้มหวาน โอเค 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 สวยไหม
จุย จุย
จุ๋ยอ๋อจุ๋ยจุ๋ยดูอยู่ จุ๋ยว่าสวย จุ๋ยก็ว่าสวย โอ้ หมุนหมุนหมุนโอ้ โอเค โอเค
งานโบ
โป๊เหรอ ใส่เสื้อไหม
โบ
อ่ะโป๊ก็ใส่ ลิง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 อ่ะใส่
สวยจังเลยอะ
แม่
อะไร
โอ้ใหญ่แล้วนะเนาะ
ไม่อยากใส่ โอเค จะออกแล้วเหรอ จะไปแล้วเหรอ ใส่เท้าก่อนสิ ไปยัง ยิ้มหวานให้แม่ก่อน โอเค อยากไปไหม
ไป
เออโอเค โอเค ยิ้มหวานอีกที
แม่ใส่
อ๋อถ่ายถ่ายถ่ายโอเค แม่ถ่าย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 โอเค โอ้โหโอ้โห
หมวกไหม